ครับอาจารย์จากเอ่อหัวข้ออาณานิคมภายในลุ่ม น้ำโขงนะครับ อยากทราบว่าการที่สยามมีเอกราชเป็นของตนเองเพียงหนึ่งประเทศในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงเนี่ยมีผลเสียอย่างไรครับอาจารย์
เราคิดว่ามีผลเสียยังไงบ้างไอเนี่ยไม่ได้ถามกวนนะ หมายถึงว่าเรา แต่เราคิดว่าผลเสียเราที่เราไม่เป็นอาณานิคมคืออะไร หนึ่งเราอยู่เราอยู่ใต้วาทกรรมใช่ไหม เราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใครใช่ไหมสิ่งหนึ่งที่มันส่งผลแล้วมันมันเป็นตัวฉุดฉุดพวกเราไว้ตอนนี้คือคะแนนปีซ่าพิซซ่าพิซซ่านั่น คะแนนขนมเนี่ยใช่ไหม ต่ำมากเลยโดยเฉพาะความรู้ภาษาต่างประเทศเรา
ก็คือไม่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกใช่ไหมอาจารย์
ส่วนหนึ่งไงแค่แค่ส่วนเล็กๆไอเนี้ยคือคือผลเสียใช่ไหม ผลดีคืออะไรทีนี้
ก็มีเอกราช
<laughs> แล้วมันมีจริงไหมเอกราชเป็นของตัวเองด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมจริงๆเรากำหนดระบบการเมืองเราเรากำหนดเศรษฐกิจเราได้ไหม แค่เราจะ ราคาแค่ สินค้าที่เราจะส่งออกเรากำหนดได้ไหมมันปัจจัยอะไรทีนี้ เอ้ย ตรงกับระบบเพิงพาอีหลีในระบบอาณานิคมมันคักเนาะ มัน เฮ็ดจังใดดีเธอเธอคิดเห็นยังไงเนี่ย นะ พอแล้วเนาะเฮา เออโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะก็อยากจะถามว่าอังกฤษและฝรั่งเศสนะคะใช้กลยุทธ์ใดในการควบคุมเศรษฐกิจอาณานิคมคะ
ใช้กลยุทธ์ใดในการควบคุมเศรษฐกิจอาณานิคม ตอนแรกที่เขาเข้ามาเขาเขายังไม่มีประสบการณ์เขาใช้ระบบเดียวกับ พื้นที่เดิมแหละใช้ระบบเดียวกับคนพม่าคนสยามใช่ไหมก็ใช้การ จัดเก็บภาษีการที่เราจะต้องไป ใช้แรงงานเนาะในการก่อสร้างอะไรเงี้ยแต่ในระบบต่อมาคือ ต้องให้เราเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจในระบบตลาดโลกให้มากขึ้นน่ะหนูต้อง ผลิตเพื่อการส่งออกใช่ไหมในบางพื้นที่เนาะแต่อังกฤษเขาก็ทำได้ใช่ไหม อังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสฝรั่งเศสนี่ยิ่งแบบ ทำ plantation อะทั้งทั้งสองพื้นที่ไงก็พยายามทำ plantation คือในสิ่งที่เขาจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจการค้าเราคือ หนูต้องเปลี่ยนโลกทัศน์แบบวิถีชีวิตเราอะ ที่เราผลิตเพื่อยังชีพแต่หนูหนูทำไงให้หนู บ่ต้องอยู่แบบเฮาแบบอยู่ตามบ้านนอกตามป่าเขา แบบนี้เนี่ยเจ้าต้องเข้ามาสู่สังคมเมืองไงเออมันเป็นเศรษฐกิจแบบใหม่แม่นบ่ข้อยต้องโปรโมตแบบว่า urban city อะ urban life นะให้คนเข้ามาอยู่ในเมืองอะบางพื้นที่มันประสบความสำเร็จบางพื้นที่มันไม่ประสบความสำเร็จนะ เออแบบนี้เนาะโอเค
ทำไมระบบอาณานิคมของฝรั่งเศสในลุ่มน้ำโขงจึงเน้นการรวมศูนย์อำนาจมากกว่าอังกฤษคะ
คนฝรั่งเศสเป็นคนครูว่าเขาเป็นคนโบราณโบราณนะหมายถึงอยู่ในจารีน่ะแล้วก็เป็นคนคาทอลิกจะกังวลเยอะเขาไม่ใช่เป็นแบบเสรีนิยมประชาธิปไตยแบบคนอังกฤษใช่ไหมเวลาที่หนูเน้นระบบทุนนิยมเยอะๆหนูเป็นทุนนิยมอะ แนวการปกครองที่มันจะสอดคล้องกันคือต้องประชาธิปไตยใช่ไหมหนูไม่ค่อยไปจัดการอะไรกับคนเยอะไงหนูก็ให้ อำนาจให้สิทธิเขาใช่ไหมในการดูแลบริหารจัดการเองการนับถือศาสนาอะไรพวกนี้เนาะแต่ฝรั่งเศสไม่ไง อ่าแล้วฝรั่งเศสก็ จะดีลใช่ไหมเขาจะดีลกับพวกผู้ปกครองรัฐคืออันนึงเขาอาจจะเป็นเป็นนักอุดมคติอะ เวลาจะเปลี่ยนแปลงใครเขาอยากจะให้คนแบบว่า ถ้าถ้าเราเชื่อว่าเธอต้องเรียนหนังสือหลักสูตรฝรั่งเศสสิแล้วเธอถึงจะเป็นคนที่มีคุณภาพเธอเข้าใจไหมแล้วเธอจะสร้างคนเหล่านั้นแบบไหนไง ในขณะที่อังกฤษทำลายระบบกษัตริย์ไปเรียบร้อยเนาะเนรเทศไปหมดนะไปอยู่อินเดียใช่ไหมฝรั่งเศสไม่นะจักรพรรดิในเวียดนามยังมีหนูเข้าใจไหมกษัตริย์ในกัมพูชายังมีอย่างเงี้ย เออ แล้วเวลาที่เราเราจะจัดการกับคนไง เรื่องของทุนนิยมอ่ะเนาะในเรื่องประสบการณ์เรื่องของเศรษฐกิจน่ะครูว่าเขาไม่น่าจะมีเยอะแบบคนอังกฤษไง ใช่ไหมคนอังกฤษมีอาณานิคมเริ่มขยายอาณานิคมไปทั่วโลกแล้ว แต่คนฝรั่งเศสอาณานิคมเปรียบเทียบนะไม่ ในแอฟริกาในอะไรพวกนี้เนาะในแคนาดาอย่างเงี้ยนะดังนั้นการการรวมศูนย์อ่ะนะ มัน ง่ายสำหรับเขาแล้วก็ในบางพื้นที่คือเขามีประสบการณ์ในการ ต่อสู้ ฆ่านะนะขัดแย้งและใช้อาวุธนะ ก่อนที่เขาจะเป็นอาณานิคมเขาก็ฆ่า นะเจอเจอที่คนพื้นเมืองฆ่าเขาไงฆ่าบาทหลวง ฆ่านักสำรวจฆ่าเจ้าหน้าที่ที่ไปสำรวจในเวียดนามในอะไรพวกนี้มันทำให้เขาจะต้องแบบว่าดึงอำนาจเนี่ยเข้าสู่ส่วนกลางด้วย มากกว่าของอังกฤษแบบนี้โอเคบอ ค่ะ
ถามหนูก็คืออาจารย์คิดว่าถ้าสมมติว่ายุคนั้นนะคะมัน
ยุคนั้นยุคไหนวะ
ยุคที่เราเอยอาณานิคมใช่ยุคอาณานิคมถ้าสมมติว่ามันขาดศิลปะวิทยาการอาจารย์คิดว่ามันจะส่งผลต่อการพัฒนายังไงคะ
<laughs> ยุคอาณานิคมวะ เออ ขาดศิลปวิทยาการองค์ความรู้ต่างๆใช่ไหมที่เจ้าอาณานิคม
ใช่ใช่ใช่
นำมาให้ในแบบตะวันตก
ค่ะ
มีทั้งผลดีและผลเสียเนาะถ้าถ้าเราไม่มีอ่ะใช่ไหม หนูอยากเป็นประเทศที่มีความสุขแบบมวลรวมไหมอย่างภูฏานนี่ก็คืออยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษเนาะ หนูอยากจะเป็นแบบนั้นไหม แบบภูฏานอ่ะหนูอยากอยู่แบบภูฏานบอหรืออ่ะเป็นแบบอังกฤษก็ได้แต่เขาก็มีความโง่หรือหนูจะ ประเทศเขาจะเป็นแบบใดไง เขาจะเป็นแบบบรูไนบอแต่บรูไนนี่นายไม่ต้องเสียภาษีนะเว้ยนายเรียนหนังสือเนี่ยรัฐบาลนายจ่ายเงินค่าเทอมให้ด้วยนะ ค่าหอพักนี่ full scholarship นะฉันจะบอกเธอเข้าใจไหม คนบรูไนบ่ต้องจ่ายภาษีเลยเธอเธอจะอยู่แบบนั้นบอ ถ้าบ่มีนี่คือแบบหนักเลยนะแต่ถ้าไม่มีระบบอาณานิคมเนี่ย ในในพื้นที่ประเทศไหนนะ ในลุ่มน้ำโขงหมดหรือแค่
หมดนั่นแหละค่ะ
เออ
หมดนั่นแหละค่ะ
ก็จะครูว่าเราก็จะ มันคงจะช้าเชื่องช้านะเราก็คงจะเปลี่ยนแปลงอยู่แต่ว่าเธอเข้าใจไหม เราก็คงไม่ได้เห็นแบบว่าแสงสว่างของความเท่าเทียมนะ <laughs> ถึงแม้ว่าบาทหลวงจะเป็นคนเอามาก็ตามไงเข้าใจไหมเพราะบาทหลวงว่าทุกคนเท่าเทียมกันแต่เป็นการเท่าเทียมต่อหน้าพระเจ้าใช่ไหมเราได้เรียนรู้ความรู้แบบใหม่เวลาบาทหลวงมานี่คือศิลปวิทยาการหลายๆอันนี้คือแค่ยกตัวอย่างใกล้ๆใช่ไหมบาทหลวงมาเวลาครูป่วยครูก็หายเร็วนะเขามีใช่ไหมยาสมัยใหม่การรักษาแบบสมัยใหม่เธอคิดบอแบบนี้ไงเขาก็ได้ความแตกต่างถ้าบ่มีแบบนี้มาจะเฮ็ดจังไดล่ะ ฉันเป็นหมอมนต์หมอเป่าฉันเป็นล่ำผีฝ่ายนั่นบ่รักษาฉันน่ะ อ่า
อ่า แล้วทำไมการต่อต้านฝรั่งเศสในเวียดนามถึง มีความรุนแรงมากกว่าประเทศอื่นในภูมิภาคลุ่มน้ำโขง
ในจีนก็รุนแรงอยู่นะแต่ว่าคนจีนคือหมายคนพื้นเมืองแบบแบบคนม้งหรือคนชนกลุ่มน้อยก็ต่อต้านรัฐบาลราชวงศ์ชิงไงใช่ไหมแล้วก็ในบางส่วนก็มีการลุกฮือต่อต้านคนอังกฤษอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ว่าในในเวียดนามมันอาจจะ ด้วยพื้นที่ในภูมิหลังที่มาทางทางประวัติศาสตร์เขาไงใช่ไหมเพราะเขาเคยเป็นเมืองขึ้นของจีนมาก่อนใช่ไหมแล้วเขาก็ได้รับ เขาเรียกอะไรเป็นมรดกวัฒนธรรมไหมของอารยธรรมจีนอ่ะเขาเชื่อมั่นในตัวเองเขามีความรู้อ่ะ เขามีประสบการณ์ใช่ไหมในการสงครามกับความความขัดแย้งคือมันเป็นเรื่องปกติของมวลมนุษยชาติไงในการพัฒนาวิวัฒนาการของมนุษย์อ่ะ เออบางครั้งมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็ เวลาที่ในกลุ่มพื้นที่ใช่ไหมเวลาที่ฝรั่งเศสเข้ามามันก็จะมี ความหลากหลายด้วยของกลุ่มคนพวกนี้แล้วเวลาที่คนเวียดน่ะในตำรานะหรือในในหลักฐานน่ะเวลาเขาเชื่ออะไรอย่างเช่น เราส่วนหนึ่งที่ข้อเสียไทยคือเราไม่รู้สึกเจ็บปวดไงเพราะเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครนายเข้าใจไหมแต่สำหรับคนที่อยู่ภายใต้อาณานิคมบางครั้งมันมันรู้สึกเจ็บปวดมาก เหมือนเวลาที่นายจะสู้ นายตายใช่ไหมแต่นายเชื่อมั่นในลัทธิสังคมนิยมเนี่ย จะเป็นตัวที่ ปลดปล่อยนายและจะทำให้นายสามารถที่จะท้ายที่สุดนายจะชนะนายนายจะล้มระบบอาณานิคมได้ด้วยอุดมการณ์นี้ นะ แต่เจ้าอาณานิคมเนี่ยจับนายได้ใช่ไหมแล้วก็บอกว่านายจะต้องเนี่ย ยอมจำนนไง แต่เขาไม่ยอมจำนนอ่ะ คือเดี๋ยวเราจะยกโทษให้แต่นายนายต้องยุติความเชื่อแบบนี้ไง เขายอมตายไง เออ แบบนี้ คนคนเวียดเป็นแบบนี้ไง ครูว่าเขาแบบว่า เวลาเขาเสืออย่างเราคิดว่าในการแก้ไขปัญหาสังคมเขาแล้วมันคือสิ่งที่ถูกต้องเลยเขาจะต้องทำให้ได้น่ะเขาไม่เขาไม่ยอมแพ้ไง
ทำไมสยามจึงถูกมองว่า มีอาณานิคมภายในทั้ง ๆ ที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของตะวันตกคะ
มันเป็นความคิดของนัก นักคิดพวกรัฐศาสตร์ใช่ไหมคะ แล้วหนูเชื่อในแบบในแนวคิด แบบนี้ไหม หนูคิดว่าเราถูกเอารัดเอาเปรียบไหม หนูคิดว่าการที่เราอาศัยในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโขงเนี่ยนะ เหมือนครูเวลาที่ครูเขียนงานเรื่องประวัติศาสตร์อุบลเนี่ยใช่ไหม อุบลสัมพันธ์อะไรกับกรุงเทพ อ๋อ มีแค่สามอย่างที่ครูมองว่าอุบลสัมพันธ์กับกรุงเทพ คือเราเป็นคนลุ่มน้ำโขงนะ แรงงานราคาถูกอ่ะ คนโง่เขลาแล้วก็ตัวตลกแค่นั้น แล้วเราจะทำยังไงให้เรามีความรู้ที่แท้จริงเวลาที่เราจะไป เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะ หนูเข้าใจไหม ชีวิตที่ดีขึ้นเวลาที่เรามองว่า ถ้าในสังคมศาสตร์คือรัฐใช่ไหม รัฐศาสตร์คือรัฐต้องเป็นคนดูแลเราสิ แต่การที่เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะ เพื่อตัวเราเพื่อชุมชนโลกเพื่อคนอื่นน่ะ เราต้องมีความรู้ที่แท้จริงอ่ะ หนูจะมีความรู้ที่แท้จริงแบบไหนไง ในการที่จะไปสร้างชีวิตสร้างตัวตนของหนู เวลาหนูมานั่งนั่งเรียนตรงเนี้ย หนูคิดแบบนี้ไหม หรือหนูตั้งคำถามเหล่านี้ไหม เราจะมีความรู้ที่แท้จริงได้แบบไหน ที่จะไปต่อสู้กับโลกกว้างได้แบบไหน ที่จะไปรองรับงานที่หนูอยากทำทั่วโลกโดยไม่ต้องมองแค่ในประเทศ หนูเข้าใจไหม เออ
ทำไมอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสถึงต้องการควบคุมอ่าลุ่มแม่น้ำ
อืม เขาก็ต้องการเขาจะไปเปิดตลาดการค้ากับจีน ตอนแรกว่าไปดูกำไร ถ้านายดูไง คนจีนมีเท่าไหร่ ถ้านายคิดเรื่องการค้าน่ะ เหมือนเราถ้าเราจะไปขายหมูยอน่ะ ถ้าคนจีนกินหมูยอเฮามื้อละแทงน่ะเธอเข้าใจบ่ หรืออาทิตย์ละแทงเขาจะรวยบ่เธอว่า แบบนั้นไง เออ สยาม สยามถ้า ถ้าในนี้คือไม่มองตัวเองว่าเคยเป็นอาณานิคมใครไง ไม่แค่คิดใช่ไหม แบบนี้ โอเคเนาะ